มาหาต้นหมาน้อย
หาเบิ่งต้นผักติ๋วเด้อเออนี่ต้นผักติ๋วนะต้นอยู่นี่
ต้นเขี้ยหมาน้อยไปปลูกก่อน นี่
เนี่ยโจ
นี่ว่าเขาติ๋วบ่
เออผักติ๋ว
เขาติ๋วเอาไปปลูก
นี่แล้วไปพุดนี่ให้ไปซ้ำไว้ หลาย
อันนี้มาหา พันธุ์ใหม่ไปปลูก ผักติ๋วหน่อย
นี่ต้นผักติ๋วสิขุดเอานี่ล่ะ เอาซ้ำ ซ้ำใส่ถุงไว้
ไปหาต้นเขี้ยหมาน้อยเบิ่ง มีหยังบ่ โอ้ หมวกอิหยังล่ะหมวกพี่หลอกบ่เท่านะ
โอ้ยว่าแต่บอกพี่เหรอเป็นมาแค่มาถึง เจ้าก็ได้เนาะ
ยังบ่ล่ะอย่าของเด้ ของเขี้ยใหม่แล้วโอ้
ไปหาหมองเขาทางหน้าไปหาย่างไปหาหน้าทางนี้มันหก
บัดตายเด้
เนี่ย
มันเด้ไม่มีหูอยู่ ใช้เราเอาเสียมาจากกันเนี่ย
เอ้า
พอได้จัง นี่เนาะดับเบิดแล้วบ่ อ๋อ เฮ็ดกระด้างข้างกระแดงนี่ หน่อยมันดับเบิด
อ้าวบ่มาทางนั้นข่อยมาเนาะ
ทางนี้ก็ไปได้อยู่ นี่แม่นบ่เฮ้ย
นะ
โอ้บ่แม่น
บ่คือมันบ่
หาเลาะ เขี้ยหมาน้อยบ่ทันเห็นจักเขี้ยอยู่ เสียงรถดำ เขี้ยดิน นี่เท่าเห็นแล้ว
เห็นกะโกนนะที่ล่ะ
นี่ เห็นแล้วเห็นแล้วตัวหนึ่งเอาถุงมาใส่แล้ว แม่นบ่ว่านแม่นอยู่
ใช่ล่ะ
นี่
ไปย่างไก่
น้อยพอดีอยู่
แม่นแม่นแม่นเออพอดี แม่นบ่แม่นอยู่
เอาขุดแม่ใส่สีไทย
เอา
มันได้โบงได้เผาเอ้าอันก็แม่นบ่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่นแม่น
แม่น เอาเสียมดีๆมากกันนะ
มันเป็นเงาตัวนี้
ช่วงเงา
บ่เอาไปปลูกไว้ก็บ่ นี่ซุมื้อต้องใช้สูตรนี้
นี่สิไปแบบใดล่ะ
จักแล้ว ขุดลงไปลึกๆพุ่นล่ะมันสิติดบ่ฮึ ติดอยู่เดะเนาะ
ติดเฮาไปซ้ำเอา จะพาไปปลูกก็ไปซ้ำใส่ถุงเอา เขาอันก็ซื้อมาคือจังเป็นหากเลยล่ะเขาซ้ำมันเป็นหากมากนะ
เนาะกูทายาอยู่ บ่ย้านบ่
เอาบ่เลิกเด้อล่ะ
เอาจั่งซี้ซั้นบ่
อุตส่าห์ขุดลงบักเลิก
แห้งๆ
ให้มันขาดเนาะ ขาดอยู่ แค่นี้ไปดู
ไปซ้ำใส่อันนั้นน่ะ
ฮะ
ไปเกียบดำมันนะ งั้นสิดู เห็นว่าดินล้วนๆไว้ดินธรรมดาก็ได้ดอก
ดินธรรมดานี่นะ
แต่มันล้วนๆ ขุดลงไปไล่ลงไป อย่าฟ้าวไปตัด
เดี๋ยวอันนี้มันบ่แม่น
ไล่ลงไปเรื่อยๆ
ไปทางไหนแล้ว
โอ้
นี่หยังยง
นี่
เสียข่อย
ทายาอยู่ให้อยู่ โอ้เลิกอยู่เด้
เลิก ตัวนั้นขาดตัว
กัดก้นกู ได้สอง เงา
เงาใหญ่อยู่เด้พุ่นน่ะ
มันถึงขุดลงไป
เงาใหญ่อยู่เด้ อาหารไปซ้ำไหนบ่วะ
ได้มันก็แตกไปนำอยู่
ขุดลงไปให้ใหญ่ไปน่ะ
เออ ดี
เอาสุดซับล่ะ
โอ้ย ขาดคอรอได้บ่ ราคามันเอาใส่ถุง
นี่หาแป้งเกิด
ต้นน้อยๆแต่ว่าหากใหญ่
เดี๋ยวก็เกิดขึ้นมาอีก